สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการที่นี่กาชาดครับรายการที่สอดแทรกเนื้อหาสาระต่างๆนะครับที่เป็นข้อมูลดีๆนี่นะให้กับคุณผู้ชมนะครับและแน่นอนครับวันนี้ครับผมนัทณัฐวุฒิเย็นใจครับรับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการในวันนี้ครับวันนี้นะครับผมได้ยืนอยู่เขาเรียกได้ว่าเป็นสวรรค์อีกที่หนึ่งเลยทีเดียวครับของผู้สูงอายุครับนั่นก็คือสวางคนิเวศสภากาชาดไทยนั่นเองครับสถานที่นี้เนี่ยนะฮะเขาเรียกได้ว่าเหมาะสำหรับผู้สูงวัยมากแต่จะเหมาะยังไงนั้นและทำไมถึงต้องจัดสร้างสถานที่ตรงนี้เนี่ยนะฮะเดี๋ยวเราไปค้นหาคำตอบกันเลยดีกว่าครับ
Mister Bombastic, Shaggy. Mister Lover, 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 mm, now Mister Lover, Lover, Lover.
เอาละครับตอนนี้เนี่ยนะครับเรามาทำความรู้จักกับสถานที่แห่งนี้กันดีกว่าครับกับสถานที่แห่งนี้เลยนะฮะมาให้คำตอบครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดี
ะ
ค่ะ
ครับนะครับอันนี้เป็นแพทย์หญิงนะครับผมแพทย์หญิง
นาฏฟองสมุทร
นาฏนะครับผมฟองสมุทรนะฮะเดี๋ยวแนะนำตัวดีกว่าครับ
ค่ะ
นะครับ
ก็สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงนาฏฟองสมุทรนะคะ เป็นกรรมการบริหารโครงการที่พักผู้สูงอายุสวางคนิเวศสภากาชาดไทยค่ะ
ครับผมแล้ววันนี้ก็มาคู่กับพี่อุษานะครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ อุษาราชปรีชาผู้จัดการอาคารสวางคนิเวศค่ะ
ครับผมก่อนอื่นเลยต้องถามก่อนนะฮะว่าแนวคิดนะครับที่สร้างสวางคนิเวศมาเนี่ยนะครับพี่มีความรู้สึกว่าเป็นแนวคิดเนี่ยเป็นยังไงบ้างฮะเกี่ยวกับที่สร้างสว่างคนิเวศมาฮะ
ค่ะ คือโครงการสวางคนิเวศเนี่ยแนวคิดเกิดขึ้นเมื่อประมาณสัก สิบห้าสิบหก ปีที่แล้วแล้วค่ะ
ครับ
ในช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่ แนวโน้มประชากรประเทศไทยเนี่ยส่อเค้าแล้วแหละว่าจะมีประชากรผู้สูงอายุสูงเหมือนอย่างในปัจจุบันนะคะแล้วก็ในช่วงนั้นเนี่ยสมเด็จพระเทพรัตน์ทรงเล็งเห็นถึงแนวโน้มนี้แล้วก็กำหนดลงมาเป็นภารกิจหนึ่งของเราของสภากาชาดที่จะจัดสร้างอาคารที่พักรวมทั้งบริการต่างๆให้สอดคล้องกับวิถีชีวิตของผู้สูงอายุไทยค่ะ
อ่าฮะ ครับ ครับผม อ่าฮะ ครับ อืม ครับ โอ้
แล้วก็เป็นโครงการต้นแบบด้วย เพื่อว่าถึงเวลาที่คือเวลาในปัจจุบันเนี่ยซึ่งผู้สูงอายุไทยเยอะขึ้นจริงๆเนี่ยเราจะได้มีองค์ความรู้เข้าไปให้บริการได้
โอ้โห ครับ อืม
จึงได้เกิดสวางคนิเวศโครงการหนึ่งขึ้นนะคะเฟสแรกขึ้นเมื่อประมาณสักสิบห้าปีที่แล้วเนี่ยค่ะ
โอ้โหเรียกได้ว่าก็เกิดมาเมื่อสิบห้าปีที่แล้ว
ค่ะ
นานมากแล้วนะฮะก็ยังคงอยู่แต่ว่าได้ข่าวว่าตอนนี้นี่สร้างเป็นเฟสที่สองแล้ว
ค่ะ
นะครับแล้วถ้าผมถามถึงในส่วนของ ชื่อสว่างคนิเวศเนี่ยนะฮะคือมีความหมายอะไรยังไงบ้างฮะคือคนทั่วไปอาจจะไม่รู้จักชื่อนี้
ค่ะชื่อสว่างคนิเวศเนี่ยบางทีการออกเสียงเรารู้สึกว่าออกเสียงแปลกๆต้องออกเสียงว่าสว่างนะคะ
อ่าใช่ครับ สว่าง
ก็เป็นสว่างคนิเวศซึ่งความหมายก็คือว่าที่พักอาศัยซึ่งอยู่อาศัยแล้วมีความสุขเสมือนอยู่ในสวรรค์ค่ะ
อ๋ออ๋ออันนี้คือความหมายของชื่อนี้เลย
ใช่ค่ะก็เป็นชื่อที่เป็นมงคลแล้วก็เป็นชื่อที่ได้รับพระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตน์
ครับผมงั้นผมถามพี่อุษาหน่อยได้ไหมฮะว่าความแตกต่างเนี่ยนะครับมีความแตกต่างยังไงจากบ้านที่อื่นหรือว่าสถานที่พักที่อื่นบ้างนะฮะ
อาคารสว่างคนิเวศเนี่ยนะคะก็เป็น เหมือนเราจะเรียกเหมือนเป็นชุมชนสำหรับผู้สูงอายุ
เป็นชุมชนเนาะโอเค
ที่ที่อย่างที่คุณหมอนาถได้เรียนให้ทราบแล้วนะคะว่าจะเป็นชุมชนที่อยู่ในวัยเดียวกันนะคะแล้วก็เรามาอยู่รวมกันมีเพื่อนบ้านที่ที่ที่คล้ายกันวิถีชีวิตที่อยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะ
บอกไป ครับ อือฮึ ครับ
มันเหมือนกับเป็นโจทย์ของประเทศไทยว่าเมื่อคุณหมอนาถบอกว่ามีผู้สูงอายุที่มากขึ้นนะคะมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นเนี่ยเราจะทำยังไงที่จะให้ท่านมีสุขภาพที่ดีนะคะก็เลยเกิดชุมชนนี้ขึ้นมาเป็นชุมชนผู้สูงอายุของสว่างคนิเวศชุมชนนี้เราจะมองดูเป็นบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติแล้วก็มีหลายอาคารนะคะ
อือฮึ อ๋อ ครับ ครับ
ครั้งแรกเลยที่สร้างเฟสหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นเหมือนเป็นคล้ายคอนโดอะค่ะ
อือฮึ
ที่ที่เป็นตึกขึ้นมาแต่มีความมั่นคงปลอดภัยนะคะ
ครับ
แล้วก็เราจะทำสำหรับผู้สูงอายุที่สามารถที่จะ ดูแลตัวเองนะคะดูแลตัวเองด้วยตัวเองพึ่งพาตนเองอะค่ะ
ครับ
จากนั้นแล้วเมื่อมีคนที่จองมากขึ้น
อือฮึ
นะคะเราก็เลยทางสภากาชาดไทยก็มีการต่อส่วนขยายขึ้นมาเรา
หมายถึงว่าสร้างเพิ่มสร้างเพิ่มขึ้นใช่ไหมฮะเป็นเฟสสอง
ใช่ค่ะเราเรียกเป็นเฟสสองนะคะแต่ว่าอนาคตเนี่ยคุณหมอนาถบอกเราจะเป็นเฟสเราจะเป็นที่เดียวเป็นโครงการเดียวนะคะเราไม่เรียกเฟสหนึ่งเฟสสองแล้วนะคะค่ะ
อ่าฮะ ครับ อ๋อโอเคครับ
ค่ะ
แล้วถ้าถามในเรื่องของความระบบความปลอดภัยรักษาความปลอดภัยแบบว่าคือจะเป็นยังไงมั่งฮะ
ที่นี่ถ้าพูดจริงๆแล้วเนี่ยเป็นโครงการหรือเป็นที่พักอาศัยที่มีความโดดเด่น
ครับ
ต่างจากที่อื่นก็คือหนึ่งเป็นสภากาชาดไทย
อ่าฮะ
สภากาชาดไทยนี่เราทราบอยู่แล้วใช่ไหมคะก็ดูแล ประชาชนทั่วไปหมดเลยนะคะให้การดูแลไม่แบ่งเชื้อชาติวรรณะแบบนี้ค่ะ
ใช่ครับ อ่าฮะ
ก็คือถ้าเข้ามาอยู่แล้วสิ่งสำคัญนะคะที่เราเน้นมากที่สุดก็คือเรื่องความปลอดภัยปลอดภัยทั้งด้านร่างกาย
ครับ
ปลอดภัยทั้งทรัพย์สิน
ครับ
นะคะด้านร่างกายก็คือเราจะมีแพทย์มีพยาบาลดูแล
อ่าฮะ
นะคะก็คือ contact กับโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์อยู่แล้วนะคะหรือโรงพยาบาลสมเด็จ
อ๋อครับ
ศรีราชานะคะหรือว่าโรงพยาบาลที่ประจำจังหวัดที่นี่เราก็
ครับผม
contact นะคะสิ่งสำคัญแรกเลยก็คือมีสถานีกาชาด อยู่ข้างหน้าเราเลยนะคะก็จะเป็นเหมือนเป็น
อ๋อครับ
primary care ให้เรานะคะ
อ่าพูดง่ายๆก็คือเหมือนกับว่ามีอ่าเวลาสมมุติว่าคนป่วยมีมีใครป่วยเงี้ยลงมาก็จะมีคนรักษาเลย
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะจะมีพยาบาลตลอดถ้าพูดจริงๆแล้วมีพยาบาลตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะ
ไม่ต้องไปโรงพยาบาลเลยใช่ไหมฮะ โอ้โฮสุดยอดมาก
ก็คือกลางคืนเนี่ยมีมีพยาบาลดูแลอยู่แต่ส่วนกลางวันเนี่ยพี่เนี่ยเป็นพยาบาล
ๆครับ อาจริงเหรอครับเป็นพยาบาลด้วย
อ่ะค่ะ <laughs> เป็นพยาบาลก็เลยมีหน้าที่เป็นผู้จัดการด้วยก็จะดูแลด้านสุขภาพด้วยนะคะ
โอ้โฮ นะฮะ ครับ
อันที่สองก็คือความปลอดภัยด้านทรัพย์สินเราก็จะมีเราใช้บริษัทมาดูแลในเรื่องของความปลอดภัยนะคะมา
ครับ อืม อืม
manage ต่างๆในเรื่องของดูแลสิ่งแวดล้อม
ครับ
นะคะให้มีความปลอดภัย
ครับ
แม้แต่การเข้าออกแต่ละตึกนี่ก็จะมีความปลอดภัย ไม่ใช่ใครจะเดินเข้าไปได้นะคะ จะต้องเป็นผู้สูงอายุที่อยู่อาคารนั้นเข้าได้เราเราใช้ระบบคีย์การ์ดช่วยในสิ่งเหล่านี้ค่ะ
ครับผม อือฮึ อะฮะแล้วในกรณีของภาระค่าใช้จ่ายล่ะครับคุณหมอครับ
ค่ะ
มียังไงบ้าง
โครงโครงการนี้เนี่ยถูกวางไว้เป็นต้นแบบของโครงการซึ่งเลี้ยงตัวเองได้นะคะเพราะฉะนั้นในการจัดสร้างอาคารต่างๆเนี่ยก็มาจากเงินบริจาคของผู้สูงอายุซึ่งบริจาคให้กับสภากาชาดไทย
อา อ๋อ ครับ
แล้วก็เมื่อท่านบริจาคแล้วท่านก็ได้รับสิทธิ์นะคะในการอยู่อาศัยตลอดชั่วชีวิตของท่านเลย แต่เมื่อท่านจากไปแล้วห้องก็เป็นการทำบุญครั้งใหญ่ห้องก็กลับมาสู่สภากาชาดมีผู้มาใช้ประโยชน์อีกในรุ่นต่อๆไป
โอ้โฮ ครับอ๋อก็คือเหมือนพูดง่ายๆคือว่าสมมุติว่าอ่าผมซื้อไปแล้วแล้วเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยพอผม
จากไป
อ่าจากไปต้องใช้คำนี้ดีกว่าจากไปผมก็ต้องบริจเหมือนกับบริจาคคืนให้กับสภากาชาดไทยไปเพื่อที่จะขายให้คนต่อไป
ต้องค่ะและในช่วง
ค่ะ
อ๋อ
ที่ท่านพักอาศัยอยู่กับเรานะคะตลอดชั่วชีวิตเนี่ยค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นทั้งหมดก็ผู้สูงอายุเป็นผู้รับผิดชอบเอง
อืม
โดยที่สภากาชาดไทยก็จะมีการจัดเก็บค่าส่วนกลางอะค่ะเดือนละสองพันห้าร้อย
อืม ครับ
บาทต่อห้อง
อาก็ถือว่าไม่แพงครับ
ก็นำมาให้คุณอุษาได้เอามาบริหารจัดการให้ได้คุณภาพชีวิตที่ดีได้ความปลอดภัย
อ๋อ ครับ
นะคะอย่างที่กล่าว
เรามีราคาเริ่มต้นไหมครับหรือว่าแบบสมมุติว่าผมเป็นเด็กวัยรุ่นที่จะเดินเข้ามาแล้วก็แบบมาซื้อเลยอย่างงี้ก็ไม่ได้ไหมครับหรือว่ายังไงครับ
อ่า กลุ่มกลุ่มเป้าหมายก็คือเป็นกลุ่มคนที่กำลังจะเข้าสู่วัยเกษียณอายุนะคะเพราะฉะนั้นกลุ่มเป้าหมายเรานี่คืออายุ
อา ครับ
ห้าสิบห้า ปีขึ้นไปนะคะนะคะแล้วก็จะเป็นผู้ซึ่งสนใจที่จะใช้ชีวิตตามสโลแกนของเราแล้วกันชีวิตอิสระมีคุณค่าแล้วก็พึ่งพาตนเอง
อ๋อ โอ้โฮเรียกได้ว่าครบจริงๆเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วยังผมอยากจะถามถึงเรื่องของเขาเรียกได้ว่าอะไรครับเป็นสิทธิประโยชน์ของผู้พักอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
มีสิทธิประโยชน์อะไรบ้างไหมครับที่แตกต่างจากที่อื่นบ้าง
ก็ท่านท่านท่านผู้สูงอายุซึ่งพักกับเราอะค่ะก็เสมือนเป็นส่วนหนึ่งของสภากาชาดด้วยเพราะฉะนั้นการใช้ค่ะเหมือนอยู่ในครอบครัวของสภากาชาดนะคะดังนั้นการใช้บริการต่างๆซึ่งเป็นของสภากาชาดก็จะได้รับการอำนวยความสะดวกเป็นพิเศษนะคะแล้วก็เรามีบริการตรวจสุขภาพประจำปีให้นะคะโดยมีรถตรวจสุขภาพจากโรงพยาบาลจุฬานะคะมาให้บริการถึงถึงที่บ้านที่นี่เลยค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นครอบครัว ครอบครัว ครับ อ๋อครับ อ๋อ ถึงที่นี่เลย โอ้โฮครบมาก
นะคะมีแพทย์มีพยาบาลมาให้การตรวจรักษานะคะแล้วก็อย่างที่เรียนก็คือว่าระบบการรักษาพยาบาลนะคะเมื่อมีความเจ็บไข้ได้ป่วยก็ทางคุณอุษาเป็นหลักเลยก็จะดูแลแล้วก็ระบบส่งต่อถ้าประสงค์จะให้เราส่งต่อไปรับบริการสิ้นสุดที่โรงพยาบาลจุฬาเราก็ช่วยอำนวยความสะดวกให้ด้วย
ๆครับ ครับ โอ้โฮเรียกว่าคือรู้แล้วครับว่าบั้นปลายชีวิตของตัวเองเนี่ยจะไปอยู่ที่ไหน <laughs> นะฮะได้ครับผมแล้วก็เรียกได้ว่าพอฟังข้อมูลแล้วก็ทราบอะไรอีกเยอะแยะมากมายเลยที่ผมพูดจริงๆว่าเมื่อก่อนผมยังไม่เคยทราบเหมือนกัน
<laughs>
ค่ะ
นะถึงรายละเอียดตรงนี้นะครับแล้วพี่อุตสาหมีอะไรอยากจะฝากบอกไหมครับ
ผู้สูงอายุที่อยู่ที่นี่นะคะ เราจะมีกิจกรรมอะค่ะเราจะมีกิจกรรมให้ทั้งปีเลยนะคะ
ครับ อืม
เราจัดกิจกรรมเพื่อต้องการที่จะเป็นผู้สูงอายุที่ healthy aging อะนะคะ
อะฮะ
ก็คือเหมือนที่จะพึ่งพาตนเองชีวิตอิสระตามที่คุณหมอบอกนะคะ
ครับ
ก็คือเราจะมีกิจกรรมมีทั้งมีกิจกรรมสัญจรไปเที่ยวต่างจังหวัดนะคะ
ครับ
ทั้งค้างคืนไม่ค้างคืนนะคะ
อืม
แล้วเราก็มีกิจกรรมอื่นๆ เช่น เอ่อ ปลูกต้นไม้ นะคะแล้วก็มีนักศึกษาที่เรียนปริญญาโทหรือทำวิจัยต่างๆเนี่ยมาช่วยสอนสอนวาดรูปจัดดอกไม้ต่างๆนะคะแล้วก็ข้อสำคัญก็คือเราจะมีมีวิทยากรมาให้ความรู้เป็น
อ่าฮะ อ๋อ ครับ อือฮึ อือฮึ
ช่วงๆและสิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือเราต้องการให้ท่านผ่อนคลายก็คือจัดดนตรีเราคุยเราคาดกันว่าจะน่าจะจัดดนตรีเป็นเวทีใหญ่มาให้สักปีละครั้งสองครั้งเพราะท่านชอบในการที่จะร้องเพลงเพราะมันเป็น
ครับ อ่า อ๋อ อ่าใช่ใช่
ว่าผู้สูงอายุเนี่ยจะชอบร้องเพลงใช
ได้มาแชร์กันนะใช่ไหมฮะได้เจอสังคมด้วยเป็นผมผมก็ชอบฮะ
่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะแล้วก็เราจะมีห้องห้องกายภาพบำบัดนะคะเราก็จะมีสปา
อ่ากิน เย
มีนวดแผนโบ่ราณด้วยนะคะ
โอ้โห
นี่เป็นธุรกิจของคุณอุษา
ธุรกิจ
อ๋ออ๋อเหรอฮะ
นะคะเดี๋ยวจะมีนวดแผนโบราณมีสปาเสริ่มเข้ามา
ใช ค่ะใช่ค่ะ
เอ้ยแต่จริงๆผม
ด้วย
ค่ะ
เชื่อว่าผู้สูงอายุน่าจะชอบป่ะครับเป็นสปานวดตัวอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าเราอยากให้ท่านมีความสุข
ครับ
กับท่านว่าใช้ใช้ชีวิตให้กับสภากาชาดไทยแล้วเนี่ยเราดูแลท่านทุกช่วงเวลานะคะทุกทุกทุกปีที่ท่านมีอยู่ท่านจะมีความสุขเพิ่มพูนมากขึ้นมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ ครับ อ่าฮะ โอ้โห
ก็ดูแลแทนลูกหลานให้ท่านด้วย
ครับ
ค่ะ
ครบจริงๆนะฮะสำหรับที่นี่นะครับขอบคุณมากเลยเอาเป็นว่าพูดกันขนาดนี้แล้วเนี่ยผมอยากไปชมห้องตัวอย่างแล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปชมห้องตัวอย่างกันเดี๋ยวพาผมไปดู
ค่ะ
ไปด้วยกัน
ห้องตัวอย่างครับ
ได้ค่ะค่ะ
ครับผม เอาละครับตอนนี้เนี่ยนะครับเราก็อยู่กับพี่อุษาแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวพี่อุษานะครับจะพาเราไปชมห้องตัวอย่างครับเป็นห้องที่เขาเรียกได้ว่าตกแต่งเสร็จแล้วพร้อมที่จะส่งมอบให้กับผู้สูงอายุเลยคนที่มา ใช้บริการเลยหรือเปล่างั้นเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ ก็เริ่มตั้งแต่เราเข้ามาเลยนะคะตึกนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าบันไดเนี่ยก็จะเป็นบันไดที่เหมาะกับผู้สูงอายุ
ครับ
คือบันไดไม่มากแล้วก็ในทำนองเดียวกันถ้าใช้วีลแชร์ก็จะมีทางลาดข้างๆนะคะ
อ๋อ
นะคะโอเคค่ะ
ก็
ก็
สามารถเอาวีลแชร์ขึ้นมาได้ด้วยโอ้โหเรียกได้ว่าครบจริงๆเลย
ได้เลยค่ะนะคะวีลแชร์เข้ามาค่ะแล้วพอเราเข้ามาปุ๊บนะคะเรา
ครับ
safety เรื่องความปลอดภัยเราก็จะมีคีย์การ์ด
อ่า
นะคะเราจะเราจะใช้คีย์การ์ดนะคะ
นี่เลย
เราจะใช้คีย์การ์ดนะคะก็คีย์การ์ดก็จะแตะนะคะโดยกดกดเลขนะคะแล้วก็หรือจะใช้นิ้วก็ได้ค่ะอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ
อ๋อเพราะในกรณีหนึ่งอาจจะแบบผู้ผู้สูงอายุอาจจะลืมเลขหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ใช่ ค่ะค่ะ อาจจะเริ่มเริ่มคีย์การ์ดนะคะเริ่มเลขอันนี้สอง
ลืมคีย์การ์ดลืมเลขก็เลยต้องใช้นิ้วแตะได้อ๋อเป็นเรื่อง
ใช่ค่ะแต่ในรายที่นิ้วหายอีกรายนิ้วหายค่ะ
ไม่ ไม่คงไม่หาย
มันเจือจางค่ะเจือจางนะคะก็ใช้ได้นะคะ
<laughs> ครับ โอเค
เมื่อเข้ามาเวลาออกก็ต้องประตูนี้ก็จะเปิดและปิดเลยนะคะปิดแล้วก็เวลาออกก็ต้องกดปุ่มตรงนี้ประตูถึงจะเปิดล็อกให้ค่ะค่ะ
ครับ อ๋อโอเคครับผมได้ครับงั้นเดี๋ยวตอนนี้เราไปชมห้องตัวอย่างกันดีกว่าไหม
ค่ะ ดีค่ะดีค่ะค่ะค่ะ
ได้ครับไปกันเลยครับ
ห้องตึกหนึ่งเนี่ยนะคะก็จะมีหกชั้นนะคะแล้วก็แต่ละชั้นเนี่ยพื้นที่ห้องไม่เท่ากัน
ครับ ไปทางไหนดีครับ
ไปทางนี้ค่ะถ้าตารางถ้าตารางเมตรเยอะก็ตึกหนึ่งฟลอร์นึงจะมีแค่สี่
ไปทางขวาเลย
unit
ครับ
นะคะแต่ถ้าตารางเมตรน้อยหน่อยก็ฟลอร์นึงจะมีหกมีแปด unit ค่ะ
อ่า
อันนี้ก็จะเป็นห้องตัวอย่างนะคะที่เราจัดเตรียมไว้สำหรับผู้สูงอายุประตูก็จะเป็นประตูเลื่อนนะคะสำหรับผู้สูงอายุที่สามารถเข้าได้ทั้งวีลแชร์ทั้งเดินเพื่อที่จะไม่ได้สะดุดนะคะ
เป็นห้องตัวอย่าง โอ้โห แล้ว แล้วไม่สูงอายุอย่างผมเข้าได้ไหมฮะ
ได้ค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
<laughs> โอเคครับ
ค่ะอันนี้เราตกแต่งไว้เป็นตัวอย่างนะคะให้ผู้สูงอายุได้ท่าน
โอ้
อยู่อย่างสุขสบายแล้วก็เหมาะกับวัยของท่านนะคะ แล้วมีความปลอดภัยในในอาคารในห้องที่ท่านอยู่นะคะ
ครับ อ่าฮะ
จะเริ่มตั้งแต่ประตูเข้ามานะคะแล้วมีที่นั่งพักใส่รองเทานะคะ
ครับ ค้รับ
แล้วก็พื้นที่ตรงนี้เนี่ยประมาณ สี่สิบ ตารางเมตรเนี่ยถ้าวีลแชร์ก็สามารถหมุนได้
อืม
อันนี้ก็จะไปดูห้องน้ำไหมคะ
โห
ห้องน้ำ
ได้ครับได้ครับ
ห้องน้ำเนี่ยเหมาะกับผู้สูงอายุอย่างมากเลยค่ะ เริ่มตั้งแต่ประตูนะคะ ประตูก็เป็นประตูเลื่อนเหมือนกัน แล้วก็มีกระจกให้เห็น
อ๋อ เซ็กซี่เชียว
ใช่ ถ้าเกิดต้องการความช่วยเหลือเราก็จะเห็นได้นะคะก็เข้ามานะคะ
<laughs> ครับ โอเค
ห้องน้ำนี้ก็จะเหมาะสำหรับผู้สูงอายุที่เดินเข้ามาได้ดีหรือใช้วีลแชร์เข้ามานะคะ
เพราะว่าจะมีตัว
ตัวจับ
เขาเรียกได้ว่าตัวจับใช่ไหมครับจับให้อยู่ตลอดเลยนะฮะถ้าก็เดี๋ยวเราจะซูมภาพให้ดูนะครับเพราะว่าจะมีตรงมีเกือบทั้งห้องน้ำเลยเพราะว่าลักษณะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ของพื้นกระเบื้องก็จะกันลื่นด้วยป่ะครับ
กันลื่นค่ะ แล้วก็จะพื้นจะลาดลงไปเวลาอาบน้ำน้ำก็จะไหลลงไปตรงตรงตรงมุม
อ๋อก็จะไม่มีน้ำขังให้ลื่นด้วย
ไม่มีน้ำขังค่ะ ค่ะนะคะ
อืม
แล้วแต่ละตัวนี้ก็จะยกสามารถที่จะมูฟ
อ่า
อ่าได้ค่ะได้สมมุติแปรงฟันเสร็จก็มาเปลี่ยนที่เป็นที่อาบน้ำเก้าอี้นั่งเห็นไหมคะเก้าอี้นั่งอาบน้ำนะคะ
ยกได้ด้วย move ได้ด้วย อ่า ฮะ
มีความมั่นคงค่ะ
ครับ
นะคะ แล้วก็ย้ายมาย้ายมานี้มานั่งที่ชักโครกได้ค่ะ
อ๋อโอเคเรียกได้ว่าโอ้โห
นะคะ เรียบร้อยค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็มั่นคงจับให้ยืนนะคะ
อ่าฮะอันนี้เป็นสัญญาณอะไรครับ
อันนี้เป็นสำหรับเป็นไอ้นั่นค่ะ call center ก็คือเรียกเวลาเกิดฉุกเฉิน
ผมกด ผมกดได้ไหมฮะ
กดได้ค่ะ มันก็จะไปดัง
เฮ้ <laughs> ปิดดีกว่า
<laughs> ก็จะไปดังที่ที่ที่ทำงานนะคะ
อ๋อก็จะมีคนได้ยิน
มีพยาบาลมีผู้ดูแลเรามีผู้ดูแลกลางด้วยนะคะสำหรับดูแลผู้สูงอายุ
อือฮึ ครับ
อำนวยความสะดวกพาไปโรงพยาบาลอะไรแบบนี้ค่ะนะคะแล้วก็เขาก็จะรีบมานะคะแล้วมันจะขึ้นเลขห้องด้วยค่ะ
อืม ครับ
ให้รู้ว่าอาคารไหนห้องไหน
อืมพูดง่ายๆเหมือนโรงพยาบาลเลยหรือเปล่าฮะเพราะว่าจำได้ว่าตอนที่ผมไปนอนโรงพยาบาลก็จะมีกดเรียกเหมือนกันเรียกพยาบาลมาเหมือนกัน
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะอันนี้มีในห้องน้ำด้วยแล้วก็มีที่ที่นอนที่หัวเตียงด้วยนะคะอันนี้ค่ะสิ่งหนึ่งที่ที่พี่อยากจะบอกนะคะก็คือเรื่องของแสงสว่าง
โอ้โหเรื่อง ครับ อ๋อ ครับ
แสงสว่างเนี่ยในห้องนี้เนี่ยเราจะปรับให้เหมาะกับผู้สูงอายุก็คือจะมีแสงสว่างที่เรืองแสงออกมาจากซอกตรงซอกข้างข้างบนข้างๆเนี่ยค่ะ
อือฮึ มีเรืองแสงออกมาด้วย
เวลากลางคืนเวลากลางคืนเนี่ยก็เปิดแล้วจะเป็นแสงอ่อนๆที่จะไม่แยงตาท่านนะคะ
อ๋อ คือว่าไม่ให้มืดซะทีเดียวเผื่อบางค่รั้งเนี่ยลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำหรืออาจจะล้มหรืออะไรอย่างนี้แต่อันนี้ก็ยังมีแสงให้
ใช ใช่ค่ะ ค่ะค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ปลั๊กไฟเนี่ยถ้ามืดจะเรืองแสงเป็นสีน้ำเงิน
ครับ อืมให้รู้ว่าปลั๊กอยู่ตรงนี้จะได้กดถูกปุ่ม
นะคะ นี่ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะเห็นไหมคะ
โอ้โหจะ safety กันมากทุกสิ่งอย่างเลยทีเดียวนะฮะ
ค่ะ สิ่งหนึ่งที่เราที่เราห้ามเด็ดขาดเลยก็คือการใช้เตาแก๊ส
ครับ
เนื่องจากผู้สูงอายุเนี่ยท่านมีบางท่านก็ประกอบอาหารเองบ้างนะคะเราก็แนะนำเราให้ใช้เตาไฟฟ้าหรือไมโครเวฟเท่านั้นเพราะว่าเตาแก๊สเนี่ยมันอันตราย
ใช่ครับ อืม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  ใช่ครับใช่ใช่ระเบิดด้วย
นะคะเราก็จะมีครัวเล็กๆให้อยู่ข้างหลังนะคะ
นะฮะเราสามารถไปดูครัวได้ไหมครับ
ค่ะมี ดูได้ได้ค่ะได้ค่ะ
ไปดูครัวกันดีกว่าฮะไปฮะ
ค่ะ ครัวเนี่ยเราก็จะเราก็จะให้
น่ารักเชียว
ขนาดนี้นะคะเพราะว่าเราเชื่อว่าอยู่สองท่านนะคะเราจะอยู่สองท่านก็จะเป็นครัวขนาดนี้นะคะแล้วชั้นล่างก็จะมีสวนให้ท่านสามารถที่จะปลูกต้นไม้เล็กๆนะคะ
อ่า น่าจะพอแล้ว อ๋อมีสวนให้ด้วย
นี่ค่ะข้างล่างของท่านนะพื้นที่ของท่านนะคะชั้นหนึ่ง
นะครับมีสวนให้ด้วย โอ้โห โอเคมากเลยครับ
ค่ะค่ะ
คือเรียกได้ว่าสามารถทำอาหารได้ด้วยสามารถปลูกอะไรได้ด้วยเพราะว่า
ค่ะ
คือผู้สูงอายุเนี่ยส่วนมากก็จะมีลักษณะของการชอบปลูกชอบแบบว่าทำอะไรกินเองอย่างบางครั้งปลูกพริกไว้ผัดกะเพราเองอะไรอย่างนี้
ได้ก็ใช่ค่ะ
โอเคเลยนะฮะ
<laughs> ค่ะ แล้วมีตู้ด้วยนะคะตู้เสื้อผ้าที่เรา built-in ซ่อนเร้นอยู่นะคะที่ทำให้เรามีความรู้สึกว่าเอ๊ะตู้ไอ้ตู้อยู่ตรงไหนใช่ไหมตรงนี้ก็จะเป็นตู้เราจะทำตู้ให้
ครับ งั้นเรามาดู ครับ
นะคะก็จะเป็นสามารถที่จะเหมาะเอาเสื้อผ้ามาเก็บเอาอะไรเก็บได้ค่ะก็
อ่าเป็น built-in เลย
ค่ะ
เข้าไปเลยทีเดียวโอ้โห
ค่ะ ค่ะ
สุดยอดครับ
ค่ะ
คือจะบอกว่าทุกอย่างตกแต่งได้อย่างสวยงามมากๆครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
คือไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดทุกอย่างเนี่ยเขาเก็บแบบว่าทั้งผ้าม่านนะครับ ทั้งสีที่ใช้นะครับ ทั้งลักษณะของเตียงรูปแบบของความนุ่มทุกอย่าง คือถ้าคุณผู้ชมได้เห็นอย่างผมและได้จับต้องอย่างผมจะรู้สึกว่ามันคุ้มค่ามากๆครับ กับการที่เราจะลงทุนเพื่อที่จะซื้ออยู่ในบั้นปลายชีวิตของเรานั่นเอง
ค่ะ
และแล้วตอนนี้เนี่ยนะครับก็จะมีเรียกได้ว่าเป็นผู้ที่เข้ามาดูห้องกับเราจริงๆเลยนะครับผมสวัสดีทุกท่านเลยครับสวัสดีครับนะครับเดี๋ยว
เชิญค่ะเชิญค่ะ
เดินเชิญดูตามสบายเลยแล้วกันนะครับอย่างที่ได้ผมเมื่อกี้ได้อ่าได้ฟังไปอย่างที่คร่าวๆที่พี่อุตสาบอกผมนะครับห้องน้ำเนี่ยนะครับเขาก็จะได้ตกแต่งไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับครับผมพี่อุตสาครับแล้วผมถามนิดนึงครับอย่างตึกตรงเนี้ยที่เรายืนอยู่เนี่ยนะครับเอาไว้ทำอะไรอะครับ
อ๋อตึกตึกนี้นะคะเป็นตึกเป็นตึกแฝดนะคะเดิมเราตั้งชื่อไว้คือตึก เอ หนึ่ง กับ บี หนึ่ง
ครับ
นะคะในตึกนี้เนี่ยส่วนล่างโถงล่างเนี่ยท่านล่างเนี่ยจะเป็นตึกที่ที่เป็นห้องอเนกประสงค์ซะส่วนใหญ่ที่เราใช้ร่วมกันระหว่างเฟสหนึ่ง
ครับ กับเฟสสอง
กับเฟสสองแต่ต่อไปเราจะไม่เรียกเฟสแล้วนะคะเราเรียกเป็นอาคารสว่างคนิเวศ
อ๋อ ครับ ครับผม
ที่น้องเห็นซ้ายมือเนี่ยนะคะก็คือจะเป็นต่อไปจะเป็นห้องกายภาพบำบัด
ครับ อ่า
นะคะจะมีนักกายภาพบำบัดจาก
ครับ
ศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูเนี่ยค่ะมาก็จะมาให้ทำกายภาพบำบัดให้ตอนช่วงบ่ายสามโมง
ครับ อ๋อ
ถึงห้าโมงเย็น
ครับผม
ขณะเดียวกันจะมีนวดนวดแผนโบราณด้วย
มีมัสซาจด้วย
ใช่ค่ะและมีสปาให้นะคะใช่นวดเท้าอย่างนี้นะคะก็จะมีท่านผู้สูงจะชอบนะคะ
โอ้โห มีสปาด้วยโอ้โห ครับ อ่าฮะ
แล้วพื้นที่ตรงนี้เราก็จะเดินไปนะคะเดินไปซ้ายมือห้องแรกนี้ก็จะเป็นห้องนิตินิติบุคคลค่ะก็จะคือเราจ้างบริษัทมาที่เพื่อมา
ครับผม
manage เรื่องความปลอดภัยคนทำสวนคนทำความสะอาดเราก็จะต้องหาสถานที่ให้เขาค่ะแล้วก็จะมีอุปกรณ์ให้นะคะเดี๋ยวก็จะมีอุปกรณ์การ
อ๋อเป็นห้องนิติบุคคล ครับผม
ที่นั่งโต๊ะตู้อะไรทั้งหลายเราต้องมาตกแต่งให้เขาด้วยนะคะ
อืม ครับ
ตรงส่วนนี้เราจะติดเป็น mailbox ให้กำแพงข้างนี้นะคะ mailbox ทั้งหมดสามร้อย unit จะอยู่ตรงนี้ค่ะ
โอ้ย
และแล้วแต่ละอยู่แต่ละตึกเนี่ยจะเราจะใช้สีสีที่ เห็นไหมคะแต่ละตึกสีไม่เหมือนกันอ่านะคะอย่างตึกสองสีเหลือง
ไม่เหมือนกัน
mailbox ตรงนี้ก็จะเป็นสีเหลืองค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะ นะคะแล้วก็ดูเบอร์ห้องเฉยๆแล้วก็ท่านก็จะมาเปิดของท่าน
อ๋อ มาเปิดขายเอา
ค่ะแล้วโถงตรงนี้เราก็จะจัดโซฟาสำหรับรับรับแขกนะคะ
อืมอืม
นะคะแล้วก็ตรงนี้ก็จะขึ้นมีคีย์การ์ดขึ้นไปห้องพักข้างบน
อ่าฮะ
นะคะคนอื่นก็ขึ้นไม่ได้คีย์การ์ดของของตึกใครตึกตึกตัวเอง
ตึกใครตึกมัน
ค่ะใช่ค่ะ
นะครับพูดได้ว่าเอาคีย์การ์ดตึกนี้ไปแปะตึกนู้นก็ไม่ได้ตึกนู้นมาแปะตึกนี้ก็ไม่ได้โอ้โหครับผม
ไม่ได้ ใช่ไม่ได้ค่ะนะคะ จากนั้นแล้วตรงไปอีกนะคะ
ไปอีกก็ได้ครับ
ตรงไปนะคะถ้าตรงไปซ้ายมือก็จะเป็นห้องห้องพยาบาล
อ๋อมีห้องพยาบาลด้วย
เออห้องมีห้องมีพยาบาลค่ะมีพยาบาลนอนเวรแล้วก็มีเตียงสำหรับดูแลถ้าผู้สูงอายุต้องต้องดูแลอย่างใกล้ชิดเราก็จะให้มานอนกับพยาบาล
อ๋อครับ
นะคะเพราะส่วนใหญ่ผู้สูงอายุจะอยู่คนเดียวนะคะ
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็พอห้องพยาบาลถัดเข้าไปเราก็จะเห็นเป็นห้อง ห้องสมุดกับห้องพระ
ก็เรียกได้ว่ามีห้องพยาบาลห้องสมุดห้องพระด้วย
ค่ะใช่นะคะ
โอ้
ห้องสมุดกับห้องพระเนี่ยเราจะใช้ห้องเดียวกันแต่ใช้ใช้ฉากกั้นเวลาเปิดจะได้โล่ง
ครับ
นะคะแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือเอ่อสามารถจะนั่งสมาธิเดินจงกรมก็ได้นะคะอยู่ในนั้นนะคะแล้วตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่โล่งๆให้ท่าน
อ่า อ๋อ
สำหรับนั่งอย่างที่บอกว่า
เอาไว้โต๊ะนั่ง
นั่งทำเล่นหมากรุกเล่นอะไร
เมาส์มอยกันตามภาษา
ใช่
โอเคแล้วตรงนี้เนี่ยนะครับพี่อุตสาครับก็เป็นอีกที่หนึ่งหรือเปล่าฮะที่เรียกได้ว่าเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจหรือว่าแบบว่าเป็นสถานที่ให้คน
ค่ะ
อ่าผู้สูงอายุเนี่ยมาใช้เขาเรียกว่าใช้เวลาร่วมกัน
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะอันนี้ก็จะให้เห็นนะคะว่าเราจะมีสระว่ายน้ำ
อ่าฮะ อ่า
สระว่ายน้ำสำหรับผู้สูงอายุ
ครับ
นะคะเหมาะเราทำเหมาะกับผู้สูงอายุเลยค่ะเนื่องจากเราจะเห็นได้ว่าเอ่อ เป็นพื้นที่สูงประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเซน
ได้งั้นเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูได้ไหมครับโอเคครับ
ค่ะได้ค่ะแล้วก็เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเซนนะคะความสูงเสมอกันค่ะเราจะไม่มีสูงต่ำนะคะแล้วเราจะแบ่งโซนออกเป็นสองโซนก็คือ
ครับ
โซนตรงด้านริมนู้นถ้าสังเกตนะคะจะเห็นริมนู้นนะมีราวเกาะค่ะ
อ่าฮะ ใช่ครับ
สำหรับให้ผู้สูงอายุที่ต้องการออกกำลังขานะคะเกาะราวเดินไปใช้น้ำใช่ค่ะใช้น้ำช่วยในการที่จะนวดไปในตัวนะคะขณะเดียวกันเรามีแรมให้ลงค่ะซึ่งซึ่งเราคิดว่าจะมีผู้สูงอายุบางท่าน
อ่า ก็ตีขาอ๋อ อ๋อ ครับ
ที่ ใช้วีลแชร์
อ๋อ
สามารถลงได้ค่ะ
อ๋อแล้ววีลแชร์นี่สามารถโดนน้ำได้ใช่ไหมฮะ
ได้ค่ะเราจะต้องเป็นวีลแชร์ของสระเท่านั้นนะคะเพราะวีลแชร์ที่มาจากตึกเนี่ยจะไม่ได้เนื่องจากว่ามันจะสกปรกนะคะเราก็เอาวีลแชร์เปลี่ยนวีลแชร์จากตรงนั้นมาลงวีลแชร์ตรงนี้
อ๋ออ๋อ อ๋อ ครับ โอ้เจ๋งมากๆเลย
และท่านก็จะอยู่ตรงนี้ท่านก็จะสามารถว่ายน้ำยกขาอะไรได้นะคะเพื่อให้กล้ามเนื้อแข็งแรงนะคะ
ครับ อืม
ส่วนโซนที่เห็นกว้างๆนี้ก็จะเป็นสำหรับคนที่ว่ายน้ำเป็น
ครับ
นะคะ แต่มีกำหนดเวลาค่ะว่าถ้าเป็นผู้สูงอายุที่มาออกกำลังขายังไม่ยังไม่แข็งแรงอ่อนแรงเนี่ยจะต้องลงในเวลาที่เรากำหนด
อือฮึ อ๋อมีคนเพราะฉะนั้นจะมีคนดูใช่ไหมครับ
คือ ใช่ค่ะเราจะมีผู้ดูแลเพื่อที่จะช่วยเหลือท่านได้ทันนะคะก็จะเป็นช่วงบ่ายสองโมงน้ำกำลังอุ่นดีเลยนะคะ
ครับ อืม อืมอุ่นมากจากตอนนี้
อุ่น และข้อสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือว่าน้ำนี้ไม่ใช่น้ำคลอรีนนะคะเป็นน้ำเกลือค่ะ
อ่าเป็นน้ำ โอ้เป็นน้ำเกลือด้วย
น้ำเกลือช่วยสมานผิวค่ะนะคะเพราะว่า
อุ้ยดีมากๆเลยผมอยากแชร์
นี่ค่ะน้ำเกลือค่ะคือครั้งแรกเราใช้คลอรีนก่อนฆ่าเชื้อก่อน
เออดีดี
พอหมดคลอรีนไปแล้วเราก็เติมเกลือลงไปค่ะ
อ่าฮะ เป็นน้ำเกลืออืม
น้ำก็จะหมุนเวียนล้นออกมา เพื่อถ่ายเทหมุนเอามาใช้ แล้วก็เป็นน้ำเกลือที่
ดีมาก
ที่ที่ช่วยสมานผิวให้ผู้สูงอายุท่านนะคะ เนื่องจากผิวท่านบางนะคะ
ครับ อืมอืม
แล้วตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อเราจะมีเก้าอี้ให้ท่านนั่งนะคะให้ท่านนั่งคุย
ครับ
บางท่านก็ไม่ลงน้ำมาดู ก็จะนั่งสามารถนั่งคุยกันได้
ผมคาดว่าตรงนี้เดี๋ยวอาจจะมีและตอนนี้เนี่ยนะครับเราก็ได้มาอยู่กับอีกหนึ่งท่านครับที่เขาเรียกได้ว่าใช้บริการจริงอยู่ที่นี่เลยทีเดียวนะฮะอยู่เป็นครอบครัวที่นี่เลยทีเดียวครับไปเจอกับท่านเลยครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ
แนะนำตัวก่อนดีกว่าครับ
ค่ะ ชื่อพัชราอินทรสุขนะคะ
นะครับผม
ค่ะ แล้วก็เอ่ออยู่เฟสเก่ามาก่อน
อ๋อเดี๋ยวผมถามนิดนึงว่าทำไมถึงเลือกที่จะมาอยู่ที่นี่ครับ
ค่ะ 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 ก็เอ่อทางการก่อสร้างของเฟสใหม่ เฟสสองเนี่ยค่ะ
ครับ
ก็นำเรื่องของอารยสถาปัตย์เข้ามาประกอบ แล้วก็มันก็จะโปร่งกว่า
ครับ
เพราะว่าในสิ่งแวดล้อม
ก็คือ ดูสบายกว่า
ค่ะดูสบายกว่า
นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็แบบ ถามว่าอยู่อยู่ที่นี่มานานหรือยังครับ
เออซื้อตั้งแต่ปีสี่สาม
สี่สามตอนนี้นี่
ค่ะ ก็ไปไปมามาไม่ได้อยู่ประจำเพิ่งจะมาอยู่ประจำเมื่อปี ปีห้าห้าห้าสี่
ห้าสี่อ๋อครับ
ค่ะต้นปีค่ะ
โอ้โหเรียกได้ว่าแล้วเป็นยังไงบ้างฮะกิจกรรมที่ทำร่วมกันมีสังคมมีเพื่อนอะไรอยู่ในนี้ใช่ไหม
ค่ะ ก็อย่างที่ท่านผู้จัดการท่านเรียนให้ทราบแล้วนั่นนะคะ ก็จะมีทุกอย่าง
ครับ
เอ่อเหมือนเหมือนกับเป็นครอบครัวใหญ่เป็นพี่เป็นน้องมีกิจกรรม
ครับผม
เทศกาลทุกอย่างงานบุญ
อืม
แล้วก็เอ่อเอ่อไปเที่ยวด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะมันก็ทำให้เราได้มีโอกาสได้
ครับผม
ได้ร่วม
ได้ร่วมกิจกรรม
กิจกรรมด้วยกันค่ะ
ครับผมคุณยายมีความรู้สึกยังไงฮะที่อยู่ที่นี่ประทับใจอะไรมั้งครับ
ค่ะ
อ๋อ ประทับใจคือ รู้สึกว่าที่นี่มีเพื่อนนะคะ มีเพื่อนเยอะ ไม่เหมือนที่เราอยู่ที่บ้าน อยู่ที่บ้านเนี่ยเราจะอยู่กับคุณแม่สองคนเท่านั้น
อ๋อ ครับ
แล้วก็รู้สึกว่าปลอดภัยมากอยู่ที่นี่นะคะ
อ่าฮะ
เราจะเดินไปไหนมาไหนตอนกลางค่ำกลางคืนก็ได้
อือฮึ
นะคะ แล้วเราก็มีอิสระ อิสระที่จะไปไหนก็ได้ใช่ไหมฮะ
ครับ
อย่างพอวันไหนว่างเราก็จะบอกว่าวันนี้เราอยากจะไปเที่ยวพาราไดซ์
อ่าฮะ
หรือเราจะไปเที่ยวตลาด เอ่อ ปากน้ำ
ครับ
เราก็จะชวนเพื่อนไป
และตอนนี้เนี่ยนะครับผมก็อยู่กับอีกหนึ่งอ่าเรียกได้ว่าเป็นคุณน้าดีกว่านะขอใช้คำว่าคุณน้านะครับผมเพราะว่ายังดูสาวอยู่เลยนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณน้าครับวันนี้เนี่ยนะฮะผมขออนุญาตละกันสัมภาษณ์นิดหนึ่งนะฮะรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับได้มาอยู่ที่นี่
ครับ ค่ะ ก็ตั้งแต่มาอยู่ที่นี่ก็รู้สึกว่าได้ได้รับความสะดวกหลาย ๆ อย่างนะคะ
ครับ
มีความปลอดภัยคุณภาพชีวิตก็ดีขึ้นมากเลย
อือฮึ
เพราะว่าถ้าอยู่ข้างนอกเนี่ยปกติแล้วจะอยู่ที่บ้านเนี่ยความปลอดภัยก็ไม่ค่อยมีสมัยนี้น่ากลัว
อืมๆน่ากลัวครับน่ากลัวจริง
ค่ะน่ากลัว พอมาอยู่ที่นี่เนี่ยเราก็จะมีรปภดูแลเรา
ๆใช
ก่อน่ก่อนขึ้นห้องมีการตรวจบัตรอะไรอย่างเงี้ยค่ะความปลอดภัยเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตนี้แล้วตอนนี้ช่วงบั้นปลายของชีวิตใช่ไหมคะ
อ๋อ ครับผม ใช่ฮะ
แล้วเวลาที่จะไปเที่ยวที่ไหนก็ตามเนี่ยก็ล็อกห้องแล้วก็ไปได้เลย
โอ้โหคุณผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยนะฮะผมอยู่ณจุดที่เรียกได้ว่าสวยมากเลยทีเดียวครับนั่นก็คือจุดชมวิวถือว่าเป็นจุดชมวิวดีกว่าไหม
ใช่ค่ะ
ถือว่าเป็นจุดชมวิวนะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยนะฮะถ้าสังเกตตรงนู้นนะครับจะเห็นทะเลครับ โอ้ my god <laughs> เป็นสถานที่ที่ครบทุกๆอย่างเลยครับไม่ว่าจะเป็นด้านที่พงที่พักไม่ว่าจะเป็น โอ้โหติดทะเลอีกต่างหากฮะ
ค่ะ
และพูดได้ว่าเมื่อกี้เห็นพี่อุตสาห์บอกว่ามีทั้งฮวงจุ้ยมีอะไรอยู่ฮะ
ขอก็ทางนี้นะคะเราจะมองตรงนี้เป็นเรียกว่าเป็นชั้นสูงสุดของตึกนี้ก็คือชั้นแปดเราไม่นับดาดฟ้านะคะก็จะเป็นชั้นแปดตรงนี้นะคะผู้สูงอายุเนี่ยสามารถจะมองเห็นวิวทะเลค่ะตรงที่หน้าที่เราตอนนี้เรากำลังจะเห็นเรือเห็นไหมคะเรือแล่นก็จะเป็นทะเลทะเลจริงๆแล้วพอทางด้านขวามือเราไปตรงนี้จะเป็นปากแม่น้ำ
ครับ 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 ครับ
สมุทรปราการนะคะแล้วก็จะมีวัดอโศการามเป็นวัดที่สวยงามมากค่ะ
อ่า สวยฮะสีขาวใช่ไหมฮะตรงนั้นใช่ไหมครับ
นะคะสวยค่ะ ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วก็ตรงนี้ที่เราเห็นข้างหน้านี้ก็คือท่านเจ้าของเอ่อเป็นฮวงซุย <laughs> ฮวงซุยของท่านท่านอื้อจือเหลียงอะค่ะนะคะท่านบริจาคที่ดินให้กับสภากาชาดไทยนะคะตรงนี้
อ๋อเป็นฮวงซุยฮะ ครับ อ๋อคือพูดง่ายๆคือตรงนี้เป็นจริงๆแล้วตรงนี้เป็นที่ของท่านแล้วท่านบริ่จาคมาให้เรา
ใช ค่ะท่านค่ะ เดิมท่านมีมีนโยบายก็คือต้องการให้ที่ตรงนี้เป็นที่พักพิงสำหรับคนที่มาจะมาตรวจสุขภาพ
อื
นะคะไม่มีที่พักพิงก็ให้มาสร้างแล้วก็อยู่ตรงนี้นะคะแล้วเราก็ทางสภากาชาดไทยก็เลยสร้างอาคารนี้ขึ้นมา
ม ครับ โอ้โห
นะคะ แล้วก็ล้อมรอบจะล้อมรอบไปด้วยคลองจะเห็นไหมคะเนี่ยค่ะเห็นคลองนะคะ
ครับ แต่ว่าคลองตรงนี้จะเป็นน้ำก่อยป่ะฮะก็คือเป็นน้ำจืดผสมกับน้ำทะเล
ใช่ค่ะเป็นน้ำที่มาใช่ค่ะมาจากทะเลก็ขึ้นลงตามน้ำทะเลเราจะมีประตูน้ำด้วยนะคะในการควบคุมให้น้ำสูงหรือต่ำเกินไป
ครับ อ๋อน้ำก็จะไหลเวียนอยู่ตลอดเวลา
ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะนะคะแล้วก็ลมจะเย็นค่ะตรงนี้นะคะก็จะเห็นบรรยากาศทำให้เห็นสีเขียวถัดไปสุดนั่นก็คือเป็นป่าชายเลน
อืม ครับ อ่าฮะ
ซึ่งอนาคตเนี่ยสภากาชาดไทย
จาก
สมเด็จพระเทพท่านจะให้ทำป่าชายเลนสำหรับเป็นที่แหล่งท่องเที่ยว
อ่าอ๋อเป็นแหล่งท่องเที่ยวเลย
อ่าฮะ ค่ะใช่ค่ะนะคะ
โอ้โหจะครบไปไหนนะฮะ
ค่ะแล้วก็จะมีที่พักสำหรับคนที่ต้องการมาเที่ยวป่าชายเลนและหาที่พักด้วยนะคะอนาคตซึ่งก็ไม่นานนี้สภากาชาดไทยได้วางแผนไว้แล้วค่ะ
ไม่นาน ครับ
ค่ะแล้วก็จะเห็นทะเลนะคะ
โอ้โห ครับเรียกได้ว่าครบทุกสิ่งอย่างเลยแหละครับคุณผู้ชมครับนะอย่างที่คือผมพูดเนี่ยคุณผู้ชมอาจจะไม่เห็นกับตาเดี๋ยวไว้วันไหนถ้าใครว่างนะฮะมาดูได้เลยใช่ไหมยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับเพราะว่า
ค่ะ ใช่ค่ะเชิญค่ะค่ะยินดีค่ะ
เห็นวิวแล้วมันคือมันสวยมากครับเธอคิดภาพตามผมจะเห็นวัดเห็นทะเลเห็นวิวทะเลนะครับแล้วยังมีแบบ คือแบบสวยอ่ะทุกอย่างมันดูดีไปหมดเลยนะครับคุณผู้ชมครับยังไงแล้วเนี่ยนะฮะฝากบอกไว้เลยครับที่นี่เนี่ยนะฮะเป็นที่ที่น่าสนใจมากที่หนึ่งเลยนะครับแล้วก็สำหรับใครที่บอกว่าอยากจะมาใช้ชีวิตนะบั้นปลายชีวิตนะฮะ <laughs> อยู่ที่นี่เนี่ยนะครับก็มากันได้ครับมาติดต่อสอบถามหรือมาถามหาพี่อุตสาก็ได้นะครับอย่างวันนี้เนี่ยต้องขอขอบคุณพี่อุตสามากๆเลยนะครับที่มาให้ข้อมูลกับเรานะฮะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
แล้วก็ฝากไว้นะครับสำหรับใครที่สนใจก็เข้ามาได้เลยนะครับมีที่อยู่ไหมฮะ
มีที่อยู่เราเดี๋ยวเราจะขึ้นขึ้นขึ้นที่หน้าจอให้นะคะค่ะ
ข้างล่าง โอเค
ก็
ได้ครับ
อย่าลืมนะคะ เราชีวิตมีอิสระนะคะ มีคุณค่า แล้วก็พึ่งพาตนเองนะคะ เราก็จะเน้นเรื่องการดูแลสุขภาพให้ท่านด้วยนะคะค่ะ
ใช่ครับและสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของเราขอพูดเป็นพวกเราสองคนแล้วกันเนาะเพราะวันนี้ทำทำมาคู่กันเลยนะครับต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
ค่ะ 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 ค่ะสวัสดีค่ะ